LDL สูงไม่ได้แปลว่าจะเลวไปหมดนะครับ ไขมันตัว LDL ที่เราบอกว่าเป็นไขมันเลวเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าคนที่มี LDL สูงแล้วทุกคนจะต้องแย่ต้องเป็นโรคหลอดเลือดกันไปหมดนะครับ คลิปนี้เป็นตอนที่ 4 แล้วนะครับ แต่เราจะมาเจาะลึกกันถึง LDL นะ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคุณหมอจะใช้ไขมันตัว LDL เนี่ยเป็นตัวบอกว่าเราเสี่ยงหรือไม่เสี่ยงนะครับ LDL เนี่ยย่อมาจากคำว่า low density lipoprotein นะครับ มีหน้าที่ในการที่จะขนส่งคอเลสเตอรอลนะไปยังเซลล์นะครับ ปัญหาคืออย่างนี้ครับ เมื่อ LDL เนี่ยมีมากเกินไปนะครับ คุณสมบัติของมันจะผิดเพี้ยนไป และมันจะเริ่มไปสะสมอยู่ในหลอดเลือดที่ผนังหลอดเลือดนะครับ แล้วก็เลยทำให้เรากลายเป็นโรคหลอดเลือดตามมานั่นเองนะครับ ทีนี้หลายคนไม่รู้ครับว่า LDL เนี่ยมันมีอยู่ 2 ชนิดหลักๆนะ ซึ่งคุณสมบัติทั้ง 2 อย่างนี้ต่างกันนะ ชนิดที่1นะเป็น LDL ตัวใหญ่หรือเราเรียกว่า fluffy LDL ก็ได้ ขนาดมันจะใหญ่นะน้ำหนักมันจะเบา ความเสี่ยงต่ำครับ พบในคนประเภทไหนนะพบในคนที่คุณสุขภาพดี ไม่มีน้ำตาลในเลือดสูง พวกนี้ถ้าน้ำตาลในเลือดไม่สูง สุขภาพดีมาก เวลาตรวจ LDL ส่วนใหญ่อาจจะพบเป็น fluffy LDL นะครับ อีกชนิดหนึ่งเป็น small dense คือตัวเล็กและก็ค่อนข้างหนาแน่นนะครับ พวกนี้ถ้ามีเนี่ยมีความเสี่ยงที่สูงนะครับ พบในคนที่ดื้ออินซูลิน และมีความอักเสบเรื้อรังอยู่ในตัวนะครับ เพราะฉะนั้นตัวที่ร้ายจริงๆเนี่ยคือตัวที่เขาเรียกว่า small dense LDL เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่ามันมีความสามารถในการที่จะแทรกเข้าไปในผนังหลอดเลือดได้ง่าย และมีโอกาสถูกออกซิไดซ์แล้วก็ทำให้หลอดเลือดเนี่ยเกิดหินปูน เกิดคราบหินปูนที่เขาเรียกว่าพลาคยิ่งมีมากเท่าไหร่นะมีโอกาสที่จะเป็นโรคหลอดเลือดโรคหัวใจมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ทีนี้หลายคนถามว่าแล้วทำไมบางคนเนี่ยเขา LDL เขาสูงนะ แต่เขาดูสุขภาพดีจังนะครับ ก็ต้องบอกงี้ครับ LDL ที่สูงอาจจะเป็นพวก fluffy LDL คือ LDL ตัวใหญ่เบานั่นเอง โดยพบ LDL ประเภทนี้ในคนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอนะไม่มีภาวะดื้อต่ออินซูลิน ไม่มีการอักเสบในร่างกาย และที่สำคัญครับ เวลาที่เราเจาะค่าตรวจเลือดออกมาเนี่ย เราจะพบว่าเขาจะมีไตรกลีเซอไรด์ที่ไม่สูงต่ำๆ ในขณะที่ HDL ซึ่งเป็นไขมันตัวดีเนี่ยปริมาณมากนะครับนะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไป 2-3 คลิปก่อนว่าถ้าตัวไตรกลีเซอไรด์หารด้วย HDL เนี่ยต่ำๆ1หรือ2เนี่ยนะแม้แต่ LDL สูงเนี่ยบางทีส่วนใหญ่จะเป็น fluffy LDL นะครับ แต่ถ้าคนใดก็ตามที่มีไตรกลีเซอไรด์สูง HDL ต่ำอันนี้ตรงข้ามกับเมื่อกี้เลยนะ น้ำตาลสะสมสูงฮีโมโกลบิน A1C สูงสูงแปลว่าเขาดื้ออินซูลิน โดยเฉพาะถ้าไปเจาะเลือด fasting insulin แล้วพบว่ามีอินซูลินสูงด้วยนะครับ อันนี้พูดตรงๆนะว่าไม่ต้องเดานะ ไม่ต้องเข้าข้างตัวเองนะว่าไอ้ที่ LDL สูงเนี่ยคงเป็น LDL ตัวใหญ่นะ เชื่อได้เลยนะครับว่าถ้าคุณมีคุณสมบัติเป็นอย่างนี้เป็น small dense LDL แน่ๆเลย แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่า LDL ของเราเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับ จริงๆมีวิธีการตรวจแต่ราคาแพงครับ เขาจะเอาไปตรวจเลยว่า LDL ที่ตัวเราเนี่ยมันเป็นประเภทไหน อันนี้ชัดที่สุดเป็นตัวใหญ่ตัวเล็กนะ แต่เราจะประเมินได้คร่าวๆไม่ต้องเดาเลยเพื่อนๆรู้แล้วไตรกลีเซอไรด์หารด้วย HDL ถ้าน้อยกว่า 2 มักจะเป็น LDL ตัวใหญ่นะครับ ถ้ามากกว่า 3.5 เป็น LDL ตัวเล็กนะครับ คนที่เจาะ fasting insulin แล้วมีค่าสูงนะครับ พวกนี้มีความเสี่ยงนะ LDL มักจะเป็นตัวเล็ก มีค่าการอักเสบในเลือดเยอะ เช่น C-reactive protein นะสูง พวกนี้มีการอักเสบ พวกนี้ LDL มักจะเป็น LDL ตัวเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นเราไม่ได้ดูเฉพาะค่า LDL เท่านั้น เราดูภาพองค์รวมของร่างกายเราเพื่อที่เราจะประเมินความเสี่ยงที่แท้จริงนะครับ โดยสรุปนะครับเพื่อนๆครับ อย่ากลัวแต่ LDL นะครับ แต่ต้องกลัว LDL ตัวเล็กนะ คนที่ดื้ออินซูลิน คนที่เป็นเบาหวาน คนที่มีค่าการอักเสบในเลือดเยอะ คนที่กินน้ำตาลมากๆ กินไขมันทรานส์ คนที่นอนน้อย มีความเครียดสะสมเรื้อรัง ปัจจัยเหล่านี้แหละครับทำให้ LDL เนี่ยเป็นตัวเล็กนะครับ เพราะฉะนั้นระวังให้ดีนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกท่านเข้าใจถึงไขมัน LDL ที่เราบอกว่าเป็นไขมันเลวมากขึ้นนะครับ เพราะว่า LDL อาจจะไม่ได้เลวไปทั้งหมดก็ได้นะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ฝากแชร์ กด subscribe กด like ด้วยนะครับ ด้วยความปรารถนาดีครับ Dr.V Channel ครับ